สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็มาที่บ้านอาจารย์ปานีค่ะ มาตามแนวทางตัวเลขไปฝากพี่น้อง FC อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดไว้ได้แล้ว อาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดนะก็ไปฟังอาจารย์เพิ่นอธิบายฟังเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะ โชคหมานบ่เนาะงวดที่ผ่านมา
โอ้ งวดที่ผ่านมากะหลุดไป ก็ขอโทษขออภัยอันชาว FC ทุกท่านทุกคน เพราะว่าให้ไป 738 ก็ไปเข้า ถ้าจับคู่เล่นก็ได้ไปออกล่างได้อยู่
คันเอาเว้าเพิ่นแล้ว คันมันเพิ่นตัดซื้อมันก็
คันเพิ่นตัดซื้อก็ถืกอยู่
ก็ถือว่าเลขเข้าเข้าอยู่ เดินต่อได้เนาะ
ให้เข้าอยู่ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่ามันก็มีหลุดมีเข้าบ้างเนาะ เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ตัวเลขมันก็เป็นของธรรมดา
มันเป็นเลขคำนวณ
มีหลุดเนาะ
บ่แม่นเลขฝัน
ครับ
แต่ว่างวดนี้นี่ เลขคำนวณแล้วได้ 0 กับ 5
โอ้ ได้ 0 กับ 5 ติงวดนี้
เลขงวดนี้ได้ 0 กับ 5 เลขประกัน 0 กับ 5 ถ้าจับคู่แล้วนี่มันสิเป็น 50 05 กับ 80 08 กับ 70
ถ้าจับคู่มันสิมาจั่งซั่นบ่ครับ
ถ้าจับคู่มันสิมาแบบนั้น เลขติดหนึ่งก็มา 71 78 79 ถ้ามาดิ ถ้ามันมาเนี่ย ในชุดใด แถวใดก็แล้วแต่ ถ้ามันมา มันสิมาเข้าชุดใดชุดหนึ่ง
มันสิมาจั่งซั่น
มันสิมาแบบนั้น พอเลขในคำนวณออกมาแล้วนี่ ถ้าหนึ่งมา มันสิเป็น 61 อันนี้ 23 นี่เป็นตัวกัน แต่ 72 มาก็สิเป็น 72 ไปเลย เลขติดสองหลักร้อย บาดนี้สองนี่มันสิมาเป็นอยู่หลักหน่วยข้างล่างก็ได้
โอ้ มันสิเข้ามา มันสิมาจั่งซั่นติครับ
แต่ว่าที่แน่ๆ เลขมั่นใจคือ 0550 กับ 71
0550 กับ 71 อันนี้คือเลขมั่นใจหรือเลขมัก
อันนี้เลขมั่นใจพร้อมเลข เพราะสูตรมันมาสั้น ข้างบน 5 กับ 4 4 ดับบน
โอ้ 4 ดับบนจริงว่ะ
ข้างล่าง 0 กับ 5
โอ้ ตามสูตร
แล้วห้ามันซ้นกันบนล่างบาดนี้ ห้าซ้นกันบนล่างในสูตร ในตำราสูตรนะ
ข้างล่างว่า 0 กับ 5 ติครับ
คืองวด 8 ตัวใดก็ 82 กับหยังก็มันซ้นกันนะ
ครับ
มันสิมานำกันเลยกัน มันซ้นกันบนล่าง
มันซ้นกันนี่สิมานำกัน
มันสิมานำกัน
งวดนี้ซ้นกันคือ 5 กับ 0
5 กับ 0 ซ้นกัน
จ้ะ
5 กับ 5 มันก็มานำกัน
จ้ะ
ก็เลยจับคู่ใส่ 0550 ให้นั่นแหละ ส่วนเลขสามตัวนี่ จัดเป็น205เนี่ยเขาว่ามันออกแล้วว่าซั่นเขาว่าว่าซั่นความเขาว่ามันออกแล้ว สูตรบนล่างนี่0กับ5สูตรบนล่างนี่จับคู่มันก็จะมี50 05 08 80 70 71วิ่ง เลขวิ่งเลขเดินบนล่างเนี่ย501มาตัว
คือว่า
หรือไม่ก็มาน้ำกัน
หนึ่งในสามตัวนี่มาตัวหนึ่ง
หนึ่งในสามตัวมาน้ำกัน
บางที่อาจสิมานำกัน
บางเทื่ออาจจะมาน้ำกันจับคู่ใส่กันเลยเพราะว่ามันเคยมาน้ำกัน
จ้ะ
เคยออกใส่กันเลขวิ่งมันน่ะ
อ๋อถ้าตามสูตรมันเคยมานำกัน
ถ้าตามสูตรมันเคยมาน้ำกันคืองวด <coughs> 8บน8ล่างมันซ้นกัน มันมาเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดน่ะเนาะ
ครับ
อันนี้คือกันนี่5บน5ล่าง มันควรสิมาน้ำกันบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งจับคู่คือ50
แสดงว่าอาจารย์เน้นให้50 05อันบ่ครับ
50 05เลขเน้น
เลขเน้น
ส่วนเลขสองตัวติดหนึ่งก็คือให้ตัวเดียวเลย71 17ก็ไปกลับเอา
โอ้
เลขสามตัวคือให้205 305
ซุ่มนี่เป็นซุ่มเด่นมันบ่ครับ
ช่วงนี้เป็นหลักร้อยของตัวนี้
อ๋อครับ
เป็นหลักร้อยของตัวนี้
เลข
จับคู่สามตัว
2กับ3เป็นหลักร้อย
มันเป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วนี่เดี๋ยวเพียงแต่ว่าจัดหลักร้อยให้
จ้ะ
ครับ
หลักร้อยนะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวร่องก็ได้บ้านนี้ช่วงนี้287 387กับ3กับ2ก็เป็นหลักร้อยตัวเก้า3หลักร้อยตัวเก้า2หลักร้อยตัวเก้าเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ส่วน80 08 78 79เนี่ยมันก็มีในล็อกในสูตรเบิด
โอ้อันอาจารย์จับแล้วอาจารย์สิไปเทียบกับล็อกมันบ่ครับ
อันนี้ คัดแยกออกมาจากล็อก
โอ้คัด
มาให้พิเศษ
ครับ
ที่จริงก็ส่งไปทั้งไล่ของสายละลายลูกสาวส่งไปคือตัวนั้นล่ะให้เท่าใดหกคู่
ครับ
ก็ให้เท่าใดล่ะก็อยู่ในนี่ล่ะก็มี61แต่ว่า771บ่มีให้17 16 18ให้เขาเจ้าไป
ครับ
แต่ว่าให้ถ้าเบิ่งในล็อกคักๆแล้วพิจารณาในล็อกแล้ว
แต่ว่าของเฮาบ่มี18เนาะครับอยู่นี่
บ่มี18เพราะ8นี่มันสิบ่จับคู่ใส่1กับ8มันเป็นคู่71 16 17 18
มีที่เป็นจังซั่น
บ่มี
บ่มีติ
มีแต่16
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 16กับ17บ่ค่ะ
16กับ17
ในสูตรติครับ
ในสูตรมันถ้ามันจับคู่แล้วนะแต่ว่าที่แน่ๆที่ขันแม่นมั่นใจก็คือ50กับ05นี่ล่ะ แต่ว่าอันนี้เรียกซื้อบนซื้อล่างได้นำพร้อม อย่าประมาทว่าบนอย่างเดียว
คือเฮาบ่ได้ระบุว่า
บ่ได้ระบุตัวนี้
คือระบุว่าบนล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ บ่ได้บุ
เฮาบ่ได้บอกว่าล่างเด้ออย่างเดียว บ่แม่นเนาะครับ
บ่ เพราะว่าเอาแค่บอกแนวทางว่าเป็นบนล่าง
แม่น ครับ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบน
บ่รู้ว่ามันสิมาล่างหรือมาบน แต่ว่าผู้ซื้อนี่ก็ต้อง
กันไว้
กันไว้นำแน่
ต้องฉลาดเนาะ
เพราะว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
จ้า
ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน ชาว FC มีโชคมีลาภกันทุกถ้วนหน้า
ครับ
จ้า
ในเลขชุดนี้ล่ะ
ครับ เพราะว่าอาจารย์ก็หวังว่า
ก็หวังว่าอยากให้
อยากให้พี่น้อง FC โชคดีใส่ปีใหม่เนาะครับ
อยากให้พี่น้อง FC มีเงินใช้ใส่ปีใหม่
ครับ เพราะว่าอันนี้ซ้ำว่าเป็นของขวัญปีใหม่เด้เนาะครับ
อันนี้ก็มอบเป็นของขวัญปีใหม่ไปรอดละ
ครับ เป็นของขวัญ
ส่วนปีหน้าวันที่ 16
ก็ว่ากันใหม่
ค่อยว่ากันใหม่
จ้า
ถ้าเลขงวดนี้เข้าในชุดนี้นี่ วันที่ 16
ครับ วันที่ 16 เข้าอีก
เข้าอีก
จ้า แม่นบ่ครับ
เข้าอีก
เพราะว่าตามหลักเกณฑ์
ตามหลักเกณฑ์มัน
ตามหลักเกณฑ์ถ้ามันหลุดแล้วมันสิต้องเข้า แม่นบ่
ก็เคยเว้าสู่อาจารย์ฟังอยู่
ครับผม
เพราะว่าคันมันหลุดมาสองงวด แล้วงวดต่อไปมันสิเข้ามา เข้ามาอีกสามงวด
จ้า
เข้าสามงวดออกสองอยู่เพราะปานนั้น
มันสิเป็นจังซั่น
มันสิหมุนกันอยู่เพราะปานนั้น
คือ หมายความว่ามันบ่ได้เข้าตลอดเนาะเลขเนาะอาจารย์เนาะ
มันบ่ได้เข้าตลอด
มันก็มีหลุดมั่ง มีเข้ามั่งเนาะ
มันบ่ได้เข้าตลอด
เป็นเรื่องธรรมดา
มันเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะอันเลขคำนวณเนาะ เฮาบ่แม่นเลขนั่งเอา บ่แม่นเลขภูมิ
บ่แม่นเลขภูมิ
หาลางเทื่อเลขภูมิเพิ่นก็สิเข้าไปติดๆ เนาะ
หาลางเทื่อเพิ่นก็บ่แน่ เพราะว่าบางเทื่อมันก็ผิดพลาดได้คือกัน เพิ่นก็บ่เสมอไปปานใด
จ้า
เลขภูมิเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็
แม่น
บ่มีผู้ใดส่องเห็นมองเห็นเนาะ อันนี้คือกันล่ะ
อันนี้เฮาก็คำนวณมา
คำนวณออกมาในสูตร
ครับ ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
เดี๋ยวส่วนหมายเลขโทร เดี๋ยว
ครับ ครับ อาจารย์ใส่หมายเลขโทรไปนำครับ
จ้ะ ครับ เอาปากกาพี่
เอาปากกาง่ายๆ เอา
หาพี่น้องอยากโทรถามข่าว ถาม
พี่น้องอยากโทรถาม
ตัวเลขมันละ
ตัวเลข
พี่น้องก็
0
รอสักพักหนึ่งครับ
9818595 นั่นละ เบอร์โทรของอาจารย์
ครับ ก็ถามได้ตลอดเวลาเนาะอาจารย์เนาะ
ถามได้ตลอดเวลา ผู้ใดมักเลขวิ่งมื้ออื่น ผู้ใดมักเลขวิ่งมื้ออื่นนี่ เอา
มื้ออื่น
ให้โทรถามพิเศษ
โอ้ มื้ออื่นนี่สิมีพิเศษอยู่บ่อาจารย์
สิจัดเลขวิ่งให้
โอ้ จัดเลขวิ่ง
สิจัดเลขวิ่งให้ตัวเดียว
ค่ะ
คือบ่ได้เสียเงินแบบจับคู่หลาย
ครับ
จ้า
โอ้
คันว่าจับคู่ผิดพลาด
วิ่งตัวเดียว
เฮายังมีสิทธิ์เลขวิ่งอยู่
ครับ
จ้า
นั่นก็มีสิทธิ์ได้เลขวิ่ง
มื้ออื่นเนาะอาจารย์เนาะ
มื้ออื่น
กันทุนเนาะค่ะ
กันทุนไว้เพราะว่าเลขวิ่งนี่
ค่ะ ค่อนข้างมั่นใจ
ค่อนข้างมั่นใจ
แต่ขอเวลาเป็นมื้ออื่นแม่นบ่อาจารย์
ขอเวลาเป็นมื้ออื่น
ครับ
เพราะว่ามื้ออื่นมันเป็นมื้อฮื้อค่อยสิมื้อสุดท้ายแม่นบ่
ครับครับ
จ้า
นั่นล่ะ ขอเวลาเป็นมื้ออื่น ส่วนเลขมื้อนี้ก็มีให้แนวทาง
ครับ อาจารย์เน้นหนักให้ FC อีกครับ ครับ อาจารย์ครับ เชิญ เชิญเราได้เน้นหนักตัวใด
เน้นก็คือปากกาสีแดงนี่แหละที่ขีดไว้ให้ก็มี 5005 กับ 71 เลขสามตัวกับตัวเดียวกันละ 205 305 ที่เน้นให้
เน้นเท่านั้นเนาะ
ที่ขีดเส้นใต้สีแดงเนาะครับ
ที่ขีดเส้นใต้สีแดงนั่นล่ะ เน้นให้ ซุมนั้นก็เบาบาง หรือว่าเป็นเลขตัวกันตัวรอง
จ้า
ก็ฝากชาว FC ไว้ทุกคนให้พิจารณาซื้อ บ่ให้หนักเกินไป บ่ให้หลายเกินไป บ่ให้เทเกินไป พอดีพองาม พอได้ค่ารถค่าลามาบ้าน
ครับ ให้วิเคราะห์ดีๆ เนาะครับเนาะ
ให้วิเคราะห์ดีๆ พิจารณา หวังว่าชาว FC ทุกท่านทุกคนก็สิพิจารณาซื้ออยู่ดอกที่เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใดได้ยินอาจารย์ปานี่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้มีโชคมีลาภเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ปีใหม่นี่ก็ให้อายุมั่นขวัญยืนตลอดปี 65 ทุกผู้ทุกคน ขอให้ทุกๆ ท่านมีโชคมีชัย มีความคิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เว้า
ครับ กะเดี๋ยวรถหนีกัน ครับ กะท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปานีหลายๆ เด้อครับ ที่มาให้แนวทางแก่พี่น้อง FC ครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนก็ให้โชคโชคมั่นหมานใส่ปีใหม่ครับ อีกบ่กี่มื้อเนาะครับ ก็ให้ร่ำรวยนำกันครับ ให้โชคดีปีใหม่กันทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆ ของทางช่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์ปานี งวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันที่ 30 ธันวาที่สิถึงนี้เนาะค่ะ คันพี่น้อง FC ทุกท่านได้ยินได้ฟังอาจารย์เพิ่นบรรยายหรือเว้าให้ฟังแล้วก็คือสิพอเข้าใจแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นมั่นใจ ที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ก็มี 50 05 71 205 305 นี่คือเลขสามโตเนาะค่ะ คันได้ยินได้ฟังแล้วก็คันมักคันชอบก็รีบหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ เพื่อสิได้โชคหมานมีเงินมีทองใส่ในส่งท้ายปีเก่านี่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่าน โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวย